บอกว่าเพลงนี้แต่งให้เธอ เธอจะเชื่อไหม มันอาจไม่เพราะไม่ซึ้ง ไม่สวยงามเหมือนเพลงทั่วไป อยากให้รู้ ว่าเพลงรัก ถ้าไม่รัก ก็เขียนไม่ได้ แต่กับเธอ คนเดียวรู้ไหม ฉันเขียนยังไง ได้
เธอคงเคยได้ยินเพลงรักมานับร้อยพันอ่ะทำอย่างนี้ มันอาจจะโดนใจ แต่ก็มีความหมายมันเหมือนกัน แต่ถ้าเธอ ฟังเพลงนี้ เพลงที่เขียนเพื่อเธอ เท่านั้น เพื่อเธอ เธอเข้าใจความหมายแล้วใจ จะได้มีกัน และกัน
ว่ามา ยังไม่หวัง คุณเธอสองใจฉันในปลายทาง ฉันใช้เวลาเพื่อหาความหมาย ก็เพิ่งรู้ ทุกครั้งที่มีเธอใกล้ ว่าเธอชีวิตคือทำนองเธอก็เป็นดังคำกลอนที่เพราะและซึ้งจับใจ ที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน ด้วยกันตราบนานนาน ดังในใจความที่บอกให้กวี ว่าทางที่มีรักย่อมมีวัน คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจฉันมีปลายทาง
เอารอบสุดท้ายแล้ว
บนทางเดินเคียงที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉันที่จะมีเธอและฉันอยู่ด้วยกันตราบนานนาน ดังในใจความบอกให้กวีว่าทางที่มีรักย่อมมีวัน คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจฉันมีปลายทาง ปลายทาง มีทางเดินให้เราเดินเคียงและมีเสียงของเธอกับฉัน มีทางเดินให้เราเดินร่วมเคียงและมีเสียงของเธอกับฉัน
วงออกัสครับผม สวัสดีครับ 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 โอ้โหนี่สมาชิกมากันครบเลยเต็มไปหมดเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรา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 เนี่ยดูนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะฮะอ่ะสวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับนี่เป็นไงบ้างฮะ มาเจอเจอจริงๆแล้วออกัสมาถึงเนี่ยนะครับ ก็มีศิลปินหลายๆคนเนี่ยขึ้นมาแล้วนะเห็นบรรยากาศของเราในวันนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับผมกับ Nine Entertain Happy Birthday
รู้สึกมีมีกิจกรรมอย่างนี้ทุกปีดีมากๆเลยใช่ครับ
นะ แล้วออกัสจะมาทุกปีเลย
ครับผมยินดีครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็เหมือนกับเราก็ไป Nine Entertain บ่อยเหมือนกัน
ใช่ครับผม
ใช่ครับผม
นะก็เหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะรู้จักคุ้นเคยกัน
ใช่
พี่น้องกันเราก็เลยมาช่วยงานกัน เฮฮาสนุกสนานสุดท้ายอยากจะฝากอะไรถึงรวมถึง Nine Entertain บ้างครับผม
อวยพรหน่อยไหม
อ่าเชิญเลยครับ
อะไรเนี่ยอะไร
ก็ สำหรับ Nine Entertain ครับ
ครับผมครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกคนก่อนนะ
ครับ
ก็อยากให้ครบ สิบ ปีแล้วครับ Nine Entertain ก็อยากให้เป็นรายการทีวีที่อยู่คู่กับประชาชนประชาชนชาวไทย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะฮะ
ฮะ
มีปีที่ ยี่สิบ สามสิบร้อย
เออ
อะไรเงี้ยฮะ
โอ้
ก็ไปเรื่อยๆเลยครับ
นะ ไปเรื่อยๆเลย
ครับ ก็อยากให้ผลิตสิ่งที่มีคุณภาพไปเรื่อยๆครับผม แล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาสวงออกัสที่มาในวันนี้ด้วยครับ
ครับผมเช่นเดียวกันครับขอบคุณออกัสอีกครั้งหนึ่งนะครับขอเสียงดังให้กับออกัสด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห นี่เต็มไปหมดเลยนะฮะ เด็กๆวัยรุ่นเท่านั้นวงนี้ สมาชิกเยอะมากนะครับอ่ะ ออกัสก็ผ่านพ้นไปนะครับแต่ว่าแน่นอนนะฮะเรายังเหลืออีก